น้องสุขุสุขพี่น้องเด้อมากินข้าวตอนเช้านะกันพี่น้อง เที่ยงกินลวกหมี่ใส่ไข่พี่น้อง ยังก็แม่อันนี้
ป่นปลาแห้ง
ป่นปลาแห้งพี่น้องแล้วก็ส้มผัก
ป่นปลาแห้งพี่น้องเอ้ย
ผักกินกับพี่น้องมาแซ่บๆกันพี่น้องเด้อตอนเช้า
สบายดีพี่น้องยามมื้อเช้า กินข้าวเช้านำแม่หมอนเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมิดทุกคนทั้งลาวทั้งไทยต่างประเทศ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันพี่น้องเด้อ กินลวกหมี่เด้อพี่น้อง อาจารย์หมอเพิ่นกินอันนั้น
ถ้าคิงมาลวกแม่หมอนลวกหมี่ให้เพิ่นเพิ่นว่ากินหมี่อีแม่ เขาอยากกินหมี่ก็เลยว่า ลวกหมี่ใส่ไข่ให้เพิ่น ใส่ผักกาดขาว แม่หมอนป่นปลาแห้งพี่น้อง ส้มผักกินกับ ผักละเม็ก ผักกาดหินเนาะ มามากินนำกันเด้อ เล็กแม็กกี้ซารี่มาเด้อล่ะเด้อครีมเขาเอื่อยเด้อ เอื่อยเป้ามาเด้อขำน้องเด้อเอื่อยเด้อ <laughs> กินข้าวนำกันยามมื้อเช้า กินข้าวแล้วแล้วก็แม่หมอนสิไปขึ้นเฮือน เฮือนใกล้ๆนี่แหละ อันเฮือนลูกชายของแม่เฒ่าไส เพิ่น ขึ้นเฮือนใหม่ขึ้นเอามื้อเอายามมันก็เฮือนก็ยังเฮ็ดบ่ทันแล้วปานใดบ่ทันแล้วดอกพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดขึ้นเอามื้อมันซื่อๆเพราะว่ามื้อนี้ออกใหม่สามค่ำเนาะ เดือนสามออกใหม่สามค่ำเป็นมื้อดีวันดีเพิ่นว่า ก็เลยขึ้นเอามื้อมัน หลายคนอยู่ขึ้นอยู่ในบ้านนี่ขึ้นเฮือน หลายคนอยู่ได้ มามากินนำกันเด้อลูกๆหลานๆเมิดทุกคน หมู่เพื่อนมาเด้อกินนำกันเด้อ ขอบมกขอบใจ ทุกแรงเสียแรงใจเนาะ ให้กำลังใจกันทุกสิ่งทุกอย่าง แม่หมอนก็มีแต่คำอวยพรบ่มีหยังเนาะตอบแทน สิ่งที่ดี ยังเจ็บอยู่แอวก็ยังบ่ทันนั่นไปดอกพอดีว่าบ่แม่นว่ามันสิเจ็บแฮงพอบ่ดึกดอกพี่น้อง บัดบัดมื้อแฮงก็แฮงนะเป็นบางมื้อ บัดมื้อ ไข้แน่ก็ไข้ไปซั่นหั้นนะ เมื่อยเมื่อยกินยูกกินยา
จะกินเบิดแล้วแม่
กินยาอะไรก็บ่ดี
ยาจ้ะ
หึ
จะกินเบิดแล้วยาจ้ะ
เอาสามเม็ด
มันจะเม็ดมักง่ายนึงหรอปะ
อืมสามเม็ดเป็นไงอะไร ต้องสามเม็ดกินอีกมื้อตอนเช้าเนี่ย กับตอนแรงตอนเช้ามื้ออื่นกินเช้าเม็ดแรงเม็ด แต่ซุ่มเป็นสดกันหมดแล้ว ยังกินต้นยางละเม็ดนี่แหละ บ่ได้กินบากินหลายมื้อเลยแม่หมอบ่อยากกินยาหลายพี่น้องเอ้ยกินยาหลายกับเพิ่นว่าแก้ไตคือเก่า จักสิเฮ็ดจังไดเนาะ กินยาปัวไตผัดกินหลายพยันแพ้ไต
เจ้าก็บ้ามือกิน
มากินน้ำโซดาใส่กับมะนาวหั่นเบิดเด้อ แกงทรมานคักนะ เที่ยวเข้าแต่ห้องน้ำ แม่มันหยุดกินบ่กินบัดนี้ บัดนี้มีผู้บอกอีกว่าให้กินกับโซดาอันนะให้กินกับเอ็มร้อยว่าซั่นเด้
เอ็มร้อยแล้วเอ็มร้อยหวานๆมันแซ่บแบบนั้น
บำรุงมันบำรุงไตเพิ่นน่ะ ไตบ่แข็งแรงให้กินโซดากับเอ็มร้อยเพิ่นว่าแบบนี้ เอฟ ซี ทางประเทศไทยเพิ่นได้บอกมา แม่หมอนสิกินลองเบิ่ง ซื้อเอ็มร้อยมากินลองเบิ่ง นั่งอยู่เครื่องขวดเอ็มร้อยยังกินบ่เบิด หยุด เที่ยวเข้าห้องน้ำแล้วแล้วหยุดบ่กิน
ว่าแต่ใจ
ไปตลาด ไปตลาดกับลูกเลย กินข้าวกินข้าว ไปกินแล้วนี่ก็ไป
เราเฮ็ดเฮือนเร็วเลยเนาะแม่
คนบ่ทันมาหลาย เพิ่นว่าเก้าโมงเก้าโมงเห็นบ่ เรื่องว่าไปถ่าหยังเก้าโมงว่ะ แห่กันแต่เช้าแล้วก็แล้ว
ประมอนน้ำกินไม่ได้บ่
มีอยู่
ปั้นมีก็จะทุกเขาทุก
มาเอามาเอา
อันโทรบอกแต่ว่านี่ค่ะแต่ว่านี่ก็ยังว่าโทรอีกมื้อนี้ก็ยังบ่รับโทรศัพท์ส่งน้ำก็ได้
ไผ
อยู่ในพุ่น น้ำไทย
เออ มาเอา
ไทย
ข่อยซื้อหลายตุกเมียนอยู่ มาเอารถ อืมเป็นหยังค่ะ
ครับ
หืม
คือว่าเราไปเอาขึ้นนะ
บ่แม่นอยากลงบ่ หรืออยากขึ้นอยากขึ้นก็ฮ้องเลยลูกไปเบิ่งเด้ออีตนมัน
เราไปเอา
อยากขึ้นไปนอนเด้อค่ะขึ้นบ่ได้
กินข้าวอิ่มกินเนี่ย
อยากขึ้นเพิ่นก็ฮ้องอยากลงเพิ่นก็ฮ้อง
อืม
แม่บ่อยู่อีก
อ่ะ
อยากขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นก่อนจะขึ้นแล้ว อยากขึ้นไปนอนบ่อนเพิ่นเคยนอนพี่น้องเพิ่นขึ้นบ่ได้ นอนอยู่ตู้ แม่เพิ่นลงมาปะ เอาเพิ่นลงมากินข้าวโอเคนี่ กินข้าวแล้วก็อยากขึ้นไปนอน
แต่บ่แดดเลย
บ่แล้วนั่งพิงแดดแล้วมันอุ่น หนาวเนาะ นั่งกินข้าวพิงแดด อุ่น แซ่บบ่ตรงนี้
แซ่บ
แซ่บ เฮ็ดแซ่บแซ่บบ่เด้อมีเครื่องปรุงครบ เครื่องปรุงครบแซ่บเฮ็ดหมี่ ไปใส่แต่เครื่องปรุงมันซื่อๆนะมันบ่แซ่บ ใส่รสดีหอม นัว หนาวเย็นพี่น้องยามมื้อเช้าหนาวเย็น กัดบักเผ็ดแล้วก็เผ็ด บักเผ็ดขาวๆอันนี้คือสิบ่เผ็ดบัดกัดแล้วเผ็ดเผ็ดพี่น้อง
มันแก่แล้ว
เบิ่งคือหมกพริกอ่อน บัดกินแล้วเผ็ดเผ็ด
มันมีไผมาเนาะตอนเช้า ประมาณแปดโมงแล้ว
เดี๋ยวของเพิ่นนัดแขกนัดคนก็เก้าโมง เขาก็เก้าโมงหมดแล้วเขามาเนาะ
แล้วก็อย่าเพิ่งไป
นัดแขกสวย ธรรมดามัดแขนเก้าโมง ขึ้นเฮือนน่ะขึ้นแต่เช้าหกโมงธรรมดามันน่ะ เก้าโมงก็มัดแขนหับแขกหับคนกินข้าวกินน้ำ
มันผัดเก้าโมงนะกินข้าว
เออถ้าเก้าโมงถึงจะมาแห่
นาที โอ้ต้นเดียวหนึ่ง
นี่ข้าวก่ำพี่น้องเอ้ย หนึ่งข้าวก่ำ นี่ข้าวก่ำ หอม หนึ่งใส่เตย
ยังก็สิบนาที
ซื้อมะพร้าวน้ำตาลมาใส่มาเนี่ย เห็ดข้าวก่ำกิน ใส่น้ำน้ำมะพร้าวเลยเนาะ ได้แล้วแห้งได้ครับบ่แห้งได้ครับ ดึงไปไกลบ่ได้ หอดละ เอาละ ขนาดสิบ
อ้าวคลิปนี้คิงก็ลาไปก่อนพี่น้องเด้อเลยกดไลค์กดแชร์ช่องน้องน้ำคิงอย่ามาพี่น้องเด้อบ๊ายบาย และอย่าลืมผักช่องปอนบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
เอาคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อลืมตามคลิปหน้าเด้อลืมกดแชร์กดไลค์ซับสไครต์ให้ช่อง น้องน้ำคิงยายมอนเด้อแล้วก็จะลืมฝากช่องปอนบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ บาย